คือหมายเลขเนี้ย โทรมาหาเราอีกวันเนี้ย บ่ายสามยี่สิบห้านาทีเราไม่ได้รับ เราก็เลยโทรกลับ ตอนบ่ายสามห้าสิบเอ็ดแต่เขาก็ไม่รับสาย คือหมายเลขดังกล่าวเนี้ย โทรมาหาเราเมื่อวานตอนนั้นเราขับรถมาถึงตลาดหลังคาที่สามไผ่เผือก ตอน หกโมงเย็นยี่สิบหกนาทีเรารับสายแต่ดูอึกอึกอักอักยังไงไม่รู้ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง ที่เครื่องบันทึกไว้
ครับ
อันนี้ของพี่สายข่าวนครปฐมใช่ไหมครับ
จากไหนเอ่ย
เออพอดีอะผมอะ จะขอ
ขอ
ผู้สื่อข่าว
คือคือยังไงครับเนี่ย จากไหนเอ่ย ฮัลโหลครับ
ไม่รับรับตัวนักข่าว
ฮัลโหล
แล้วก็วางหูไป ก็เลยตรวจสอบหมายเลข ดังกล่าว คือลองตรวจสอบเบื้องต้นหมายเลข ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า แปด สาม สาม เป็นเบอร์ ค่าย เอ ไอ เอส ชื่อ เบื้องต้นเนี่ย ปรากฏว่ามันมีอยู่หกชื่อ แต่กำลังเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ชัดเจนอีกที ชื่อวิริยะ นามสกุล สุขสวัสดิ์นะ ซึ่งอาจจะเป็นเจ้าของที่ แสดงสิทธิ์ไว้เอง หรืออาจจะมีผู้อื่นเอาชื่อไปใช้หรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยไม่รู้ว่าเขามีเจตนาอะไรกับเรา